ป๊อปสตาร์เบอร์ใหญ่ ผู้กำกับชาวฝรั่งเศส พูดถึง LISA BLACKPINK ในงานแฟชั่นวีค กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ จากปรากฏการณ์ที่ทำปารีสเกือบเกิดจลาจลเพราะความฮอต ล่าสุดผู้กำกับชื่อดังชาวฝรั่งเศสได้ออกมาพูดถึง LISA BLACKPINK ในงานแฟชั่นวีคว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มันบ้ามากๆ ในปี สองพันสิบเก้า งานปารีสแฟชั่นวีคมีคนดังจากทั่วโลกบินไปเข้าร่วม หนึ่งในนั้นคือแฟชั่นโชว์ของเซลีน คอลเลกชันสปริงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ที่ได้ไอดอลเกาหลีสุดฮอต LISA BLACKPINK เป็นแขก front row จนทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่แม้แต่ผู้กำกับเบอร์ใหญ่ของฝรั่งเศสยังต้องอึ้ง เมื่อไม่นานมานี้ผู้กำกับชาวฝรั่งเศสได้โพสต์คลิปบนช่อง YouTube ของเขาในหัวข้อวิดีโอแฟชั่นครั้งที่ หนึ่งร้อย ของเรา ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเรา เพื่อรวมโมเมนต์ที่ประทับใจในงานแฟชั่นวีคซึ่งได้พูดถึงลิซ่าไว้อย่างชื่นชม เขาบอกว่าตอนเรามาถึงคนของเซรีนบอกว่าป๊อปสตาร์เบอร์ใหญ่กำลังมา เมื่อลิซ่ามาถึงผู้คนหน้างานพากันส่งเสียงกรี๊ด นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นปรากฏการณ์แบบนี้ มันบ้ามาก ผมไม่เคยเห็นป๊อปสตาร์คนไหนมีแฟนคลับและบอดี้การ์ดเยอะขนาดนี้มาก่อน ป๊อปสตาร์เบอร์ใหญ่ผู้กำกับชาวฝรั่งเศสพูดถึงลิซ่าในงานแฟชั่นวีคนะฮะ ต้องบอกว่าโลอีกพีเกนเป็นผู้กำกับตัวท็อปของฝรั่งเศสที่เคยร่วมงานกับเลดี้กาก้ามาก่อน ทั้งนี้เขายังย้ำว่าตั้งแต่ทำงานในวงการนี้มาไม่เคยเห็นใครสร้างปรากฏการณ์ได้เท่าลิซ่าอีกแล้ว เรียกได้ว่าความดังและความฮอตของลิซ่าในครั้งนี้ก็เกิดผล เพราะในที่สุดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกสาม เซลีนได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าลิซ่าคือ Global Ambassador คนแรกของแบรนด์ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ที่น่าขนลุกคือคนมาหวีดลิซ่าเพิ่มขึ้นทุกครั้ง ปารีสหนึ่งนึกว่ามาเยอะเพราะเห่อ ปารีสสองคนเพิ่มขึ้นมาอีก พอมามิลานหวีดหนักขึ้นไปอีก ทั้งๆที่ไม่เคยจัดคอนที่อิตาลี นี่ถ้าไม่มีโควิดลิซ่าคงได้บินเป็นนกแน่ สร้างกระแสได้ทุกงาน ความเห็นที่สองนะครับผม ชีคือที่สุดของยุคนี้จริงๆ เคยเม้นไปแล้วว่าหวังเอาไว้ว่าวันหนึ่งลิซ่าจะอยู่ในจุดที่แบบแค่เอ่ยชื่อลิซ่ามโนบาล คนจะ get ทันทีว่าหมายถึงลิซ่าไหน get แบบไม่ต้อง search หา บริตนีย์สเปียร์ในยุคที่อิทธิพลของนางทรงพลังมากๆอะไรประมาณนั้น ณวันนี้อาจจะยังไม่ถึงกับเป็น Hall of Fame ของโลก แต่กระแสในตัวของลิซ่าคือปรากฏการณ์มากจริงๆ แต่วันหนึ่งเดี๋ยวได้ขึ้นประดับบน Hall of Fame จนได้แน่ๆ ในเรื่องของการขึ้นสู่ความเป็นเมกาสตาร์ ความเป็นซูเปอร์สตาร์ ก็แน่นอนว่าต้องสั่งสมบารมีกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแข็งแกร่งแรงกล้าอย่างหนึ่งที่ลิซ่ามีแล้วเป็นสิ่งที่โคตรดี คือฐานแฟนคลับที่แน่นและทรงพลังมาก และจะแน่นกับทรงพลังมากขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการจะเป็นเมกาสตาร์ แม่ก็จะรวมส่งพลังไปให้หนูตลอดนะ ไปต่อกันอีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เราเห็นในคลิปครั้งแรกยังปลื้มใจเลย แฟนมารอเยอะมาก แล้วแต่ละคนดูตื่นเต้นกันจริงๆ น้องเข้าไปในงานแล้วก็ยังเรียกลิซ่ากันอยู่เลย เราชอบทุกลุคงานแฟชั่นที่ลิซ่าไปร่วมงานเลย เสื้อผ้าหน้าผมคือสวยสุดๆ น้องเปล่งประกายมาก ถ้าไม่มีโควิดเราคงได้เห็นลิซ่าสร้างปรากฏการณ์แบบนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ